เออ <laughs> มันบอกกูแฮกไอ้เหี้ย
สุนัขแฮะ พี่เกมทำยังไงนะ
<laughs> ไอ้ก็ของอย่างเยอะอะ ก็เดี๋ยวกูไปอยู่มุมเดิมเดี๋ยวกูไปอยู่มุมเดิม
พอกัน
รีบรีบมาดิ
แบบนี้ของมันเต็มทุกกล่องเลยตอนนี้
มาแล้ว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  อ่ะเดี๋ยวลองกูโปรอีกเอ้ยกูนอนน่าจะเนียนกว่าวะ ไม่นอนดีกว่า
ต้องกลับมาฟาร์มของขึ้นมา
<laughs> มาตายหายอีกแล้ว
พี่มาขึ้นบ้านต่อนะผมทำแบรนด์บ้านที่พี่ใช้ทุกรอบอ่ะ
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว ไม่รีบมาเก็บของก่อนอย่านี้ดิ
กำลังไป
มันยิงแล้ววิ่งอ่ะ <laughs> กูไม่ได้วิ่งเลยมันมองใครวะ ไปมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวสองตัวละ
ขายเอาของไปเล่นใหม่ต่อทุนเนี่ย
ไม่เห็นโผล่เลยวะ
ผมจะเก็บหมดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าอะไรของมันวะเอ้ากูหามันไหวอ่ะ
ผมอัดคลิปแล้ว <laughs> พี่อัดคลิปมั้งนี่พี่อัดคลิปมั้งนี่
<laughs> มันเอาระเบิดมาแปะมันแปะแต่ตัวเองไอ้เหี้ย กูยิ้มปวดแก้มแล้วไอ้สัส
เกมอัดคลิปวันนี้พี่เกมอัดคลิปไว้ดิพี่มันมาพี่มันวิ่งมาพี่มัน กูโดนนี่ มันเยอะมันเยอะ
กูเนียนอยู่กูเนียนอยู่กูเนียนอยู่
พี่เกมมีภาพว่าผมไม่มีบิ้ว พี่ผมไม่มีเตียงแล้วไอ้เหี้ยเตียงผมอยู่ในบ้านมันแล้วผมก็ติด มันเปลี่ยนรหัส
อะไรน้องโอ้โหไม่เนียนเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกับบินนะเกับบินนะ ถ้ามีของแต่งอ่ะกระสุนมันจะตรงกว่านี้เว้ยแต่อันนี้ไม่มี ไปละเหี้ย
พี่เก็บของไปนี้
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า <laughs> โดนกูจวกแหละ เฮ้ยน้องไอ้เหี้ย เออโอ้โหเกือบหายกู กระสุนโดนกระสุนจ่ออะ เดี๋ยวดิออกไม่ได้เหรอ
เออผมรอถามผมถามรหัสบ้านมันอยู่ไอ้เหี้ยคือมันโง่แล้วจะตอบ
<laughs> เลือดพี่ไม่เด้งวะไอ้เหี้ย แบบ หาผ้าอยู่หาแบบมินิ ไอ้เหี้ยมันไม่มีผ้าดิโคตรจนอะ <laughs> เฮ้ยมันจะเก็บของว่ะใครกิ้งวะ อะไรวะไอ้เหี้ยโปรจะเดินครับอย่ามายุ่ง นี่นี่นี่ สรรหาให้กูเล่นของเกียร์เลย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทุบเลยเหรอพี่
เออของกูเยอะไอ้เหี้ย เอ้ากูไปละ เฮ้ยนี่ไงลูกซองแต่ง
<laughs> มันบอกรหัสว่ารหัสผมเนี่ย1340 <laughs> กูจะเอารหัสแคมป์ไอ้เหี้ย
เอาดิไอ้เหี้ยกูก็โปรเหมือนกันนะเอาดิ ไอ้เหี้ยมันเพิ่งทำดินออกมากันเลยนี่หว่า กูนั่งรถแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูบิน
ผมโดนโปรยิงของตกเยอะไวๆพี่รหัสบ้าน
<laughs>
<laughs> ผมเอาของในแคมป์มาไปขึ้นบ้านแบบพร้อมขึ้นบ้านเลยขึ้นพร้อมขึ้นบ้านเหล็กเลยอะ เนี่ย
นี่ไงกูออกมา <laughs> โดนกูเก็บ
ดูที่1,000 เมตรอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้เจอกูนี่เจอกู มึงลงไม่ลง ไม่ลงตายหานะน้อง ตายจริงนะ อ้าว มีมีดวะเดี๋ยวมีดฟันลงแม่ง โอ้เจมันปรับแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ยิงรถมันพังวะยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อ่ะ
กระสุนผมมีจำกัดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกระสุนหมด
ไปไอ้เหี้ย
พอพี่เฝ้าแป๊บนึงผมจัดของก่อนนะ พี่ผมบั๊กไอ้เหี้ยมันต้องรีเกม
จะรีทำหาอะไรตรงนี้บ้าเปล่ากูตายด้วยนี่ ยิงรถมันเลยยิงรถมันเลยเฮียอย่าให้มันไปที่อื่น
เดินปั่นจักรยานกลับบ้านดีกว่า ร้องโปรหมดแล้วไม่สนลูกใคร
จบเลยที่ฟาร์มมา <laughs> ฟาร์มให้กูไอ้เหี้ย
ผมวิ่งกลับบ้านพี่ผมวางจักรยานกลับบ้านเลย
บายบายน้อง ไปแล้วจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อกูไปละ ไปของจริงล่ะ
วิ่งฟาร์มอัพบ้านแบบนี้
ไปไหนแล้ววะ อ้าวอยู่นี่นี่เอง อืม อืม โอ้เล่เต็มเลย ไอโอมึงเก็บนะ มันคนละตัวกันไอ้เหี้ยที่มันปั่นจักรยานหนีไม่ใช่ตัวนี้ แต่แร่มันเยอะดีว่ะ
ให้พี่ช่วยหาแล้วมั้ง
ไปครับ ผมไปแอร์ก่อนไปกระทืบไอ้เด็กเหี้ยนั่น เวฟ 125i หลบไปครับรุ่นใหญ่จะเดิน เอ้าอุ้ยเกือบตาย
ลองโดนบอสบอก
อุ้ยเลือดเด้งเลย เอา กลัวไม่น่ารอดละ เหี้ย เสียเลือดเด้งเลยกู
เอาดี อันนี้ยิงมันดิ พี่น่าจะเลือดเด้งผมว่าพี่น่าจะไหวเลือดเด้ง มันก็น่าจะเลือดเด้งเหมือนกันนะ ที่สวย
ไอ้เหี้ยมันวางเตียงไปแล้ว
พี่ยิงเตียงมาทิ้งดิ เดี๋ยวผมตายไป
ปิ้วปิ้ว โอ้โหนัวจัดเลยนัวจัดเลย แป๊บฟาร์มไม้แป๊บ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูวิ่งไปก็ได้กูเกิดท่าเรือ
<laughs> ทำทรงโปรอย่ากูก็ไม่ได้โปรเหมือนมึงอะ
อยากเกม ผมคำก็เกมสามคำก็เกม
ไอ้เหี้ยมันด่ากูขยะเกมไอ้เหี้ย มันด่ากูปะเนี่ย ไปกูไปนัวมั้ง
ผม
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ยิ่งกว่ากูอีกยิงเป็นเส้นเลย
ผมว่าพี่ไม่รอดหรอกผมว่าพี่ตายแน่ รถถังแตกอย่างพี่
น่าจะแตกละ
พี่เกมตายไอ้เหี้ยกูดูทรงนี้ ตายจริงเอาเลือดเด้ง
เก็บปืนเก็บปืน
มีปืนให้ผมป่ะพี่
โอ้โหปืนเพียบเลย
ขอหน่อยดิ
เมาดิ
เดี๋ยวเอาหน้ากากเลยทิ้งหน้ากากรอเลยทิ้งรอมันเลย
เอารถถังยังไม่แตกนี่แล้วมันยิงอะไรกันวะ
พี่ลองสะกิดดูเลือดดิ
กูยิงยังไม่โดนเลยเลือดเต็มเลือดเต็ม ขาดปาดเฮ้ยอะไรอ่ะ เอาหน้ากากไปก่อนไปหารูทข้างหน้าไป อะไรวะกูมีกระสุนเซฟด้วยเพิ่งรู้
มีคนยิงพี่ไปดิ
มา เนี่ยศพข้างหน้าเนี่ยใช่หมดเลย ล่วงหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยมันเอากำมาเป็นแถวเลย
<laughs> มันเอากำมาทำไมไม่ดินปืนที่มันหายก็ว่าไอ้นี่มันเอามากูดูทรงแล้ว
ไม่ถึงแถวนี้มันเอากำมา สามแถวอะพี่สามแถววะ
เอาอูชิไหมให้พี่ไหมเอาฟาร์มาสไปอ่ะ
ผมมีฟาร์มาแล้วเอาซีไปผมไม่เล่น
ไปไงทีนี้
เอาที่นอนไหมเดี๋ยวพี่ ออกไปมอบที่นอนให้พี่กันดีกว่า
ออกไปดิ
เอาที่ ที่จะกูวิ่งผ่ากระสุนไปนี่กูจะตาย
มาแล้ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
2 เมตร2 เมตร
ตายยังไม่ตายเลย
น้องถังยิงมึงอย่ายืนงั้นอย่ายืนงั้น
มันขี่จักรยานหนีอุ้ยกูโดนรถถังไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไอ้เหี้ยมันยิงทะลุคอนเทนเนอร์
ชุบได้ปะพี่จะไปชุบ
ได้ถูกได้ มันยิงทะลุคอนเทนเนอร์เว้ย
กดคอนเทนเนอร์เป็นรู้ไอ้เหี้ย เอารถถังมันมาทางนี้เฉย
แล้วก็วนกลับไปทางนู้นไง รู้ศพกันรู้ศพเลยวะ รู้ไม่ได้เลย
ออกไงที่นี่
ลองนะ
เนี่ยของอ่ะหมดแล้วเหรอทำไมพี่เห็นเป็นกล่องอยู่วะ
ยังไม่หมดเลยผมไปเก็บไม่ได้รถถังดูดิไปก็ตาย
ยิงล่อรถถังดิ หมดแล้วน้องหมดแล้วหมดแล้วถอยถอยถอย
มันมีศพไกลๆนะเว้ย แล้วศพนี้พี่เก็บยัง
กูจะตายนะไอ้เหี้ย
เออหมดละ
กลับกลับกลับเร็ว
มาแล้วไอ้เหี้ยของเต็ม
<laughs> อิ่มจัดอ่ะ เดี๋ยวไปเอาของที่แคมป์อีกมีอีกเยอะนะ มากันเพียบเลยเฮีย
พี่ผมโดนไอ้ โอ้ยแล้ว
เฮีย
ตายพี่เกมตายเนี่ย กูจะคราฟเตียงวางอะไรในตัวผมมีผ้าอยู่อ่ะพี่ ในตัวผมมีผ้าอยู่ในตัวผมมีผ้าอยู่
เฮีย โอ้ปืนอย่างเยอะเลยต้องให้พี่คิวมาด้วย
ในตัวผมมีผ้าคราฟเตียงได้สองอันพี่
เดี๋ยวต้องให้พี่คิวมา ไอ้เหี้ยเกือบ
กูโดนลูดอะไรเนี่ย กูคิดว่ามันอยู่ไกลๆเสียงตีนมันขึ้นมากระโดด
เร็วน้องเร็ว
ผมเก็บของก่อนไอ้เหี้ยของผมเยอะ เอาดิพี่ อยากจะจัดการมีเป็นแถวเลย จริงแล้วเอายาใหญ่ไหม ครับ
โอ้ยเอายามาให้พี่หน่อยดิ
พี่มอบบิวดี้ไอ้เหี้ยกู ดูให้หน่อยดิ
เดี๋ยวทิ้งมาน้อง
เอายาใหญ่ไหม
ยาเด็กก่อนก็ได้
ครับ
บอกให้พี่คิวตายมาทีอิ่มที
ผมเก็บของไม้หมดนะเว้ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
มอบ
มอบบิวแล้ว หลังสลบหลังสลบร่อน อย่าไปเก็บของมาอีกดิ พัดลมเข้า
มีชื่อมีตีนในบ้างจะลงไปเก็บของ
หืม
มีตีนนะมันจะลงไปเก็บของ
ไม่รู้ไม่เห็นนะลงมาดิ
อย่าเพิ่งเอาดิจะลงไป
ไม่โดนเลยว่ะ
โอ้โหมึงเอายามาหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะเลย
เอาแล้วมึงจะรื้อทางนี้ทำไมน้อง
ไปไหนไปเกม
หากลับดิ
แล้วของเอาไปไม่หมดไอ้เหี้ยประเด็นมา
กลับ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 
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน ผมเคลียร์ของเคลียร์พวกปืนไปก่อน
เก็บหมดบ้านนะให้พี่คิวไปเก็บ
ไม่หมดไม่หมด
Follow me.
พร้อมยังออกไปทะลวงสองเลย บนเว้ยพี่บนบ้านบนบ้านบนบ้าน เรื่องตายออกไปได้
Follow me. Follow me.
แค่ปิงบ้านข้างๆว่ะ โอ้ยไอ้นี่กับประตูมันเป็นไรวะ
ตายคนแรกเลยไอ้เหี้ยผมไม่เห็น
ของเยอะอยู่
ตัวมัน
รอกันว่าเรื่อยๆอ่ะ เอาละครับทีนี้เหมือนเจ้าเซิร์ฟจะเจอบ้านพวกผมแล้วไม่รู้ว่าพวกผมจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้ บอกเลยนะครับว่าว้าวุ่นจัดเพิ่งลงเลยไงเซิร์ฟนี้ มาแล้วเดี๋ยวพวกผมต้องไปหาขึ้นบ้านหลักแล้วบ้านนี้ผมว่าโดนกระทืบแน่เลยเพราะว่าเจ้าเซิร์ฟก็รวยแล้วไงตะกี้เขาได้ปืนหนักแล้วนะตรง airdrop ไง ถ้าเขามา raid จริงจังนี่ผมว่าโดนบึ้มแตกแน่เลยตอนนี้ มาเยอะปะ
มาตัวเดียวมันมาชาร์จผม เขาไม่ตายใช่ไหม มันเก็บของ
โห QB ตรงนี้มีศพนะเนี่ย
อ่า
ไปแล้วจ้า มันมาแจกอย่างนี้ก็แบบหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย